ท่านผู้ชมคะมาดูเรื่องของการรณรงค์หยุดเผา คือทราบกันดีนะคะว่าผลกระทบที่เกิดจากการเผาฟางตอซังและเศษนั้นก็ทำให้พื้นที่เพาะปลูกนั้นเสื่อมโทรม และแน่นอนค่ะมันเป็นการทำลายโครงสร้างดินที่เหมาะสมกับการเพาะปลูก แล้วก็ยังเกิดปัญหาอื่นๆตามมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมอกควันเขม่าก๊าซพิษที่ทำลายสิ่งแวดล้อมอีกด้วย โดยล่าสุดค่ะกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายในการรณรงค์ให้เกิดแนวร่วมในการหยุดเผาในพื้นที่ทางการเกษตร โดยการส่งเสริมให้เกษตรกรนั้นมาใช้นวัตกรรมจุลินทรีย์ที่เป็นเทคโนโลยีชีวภาพในการย่อยสลายตอซังและฟางข้าวเขาทำอย่างไรไปติดตามกันค่ะ นายพีรพันธ์คอทองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะได้ให้ข้อมูลว่าปัจจุบันนั้นพื้นที่ปลูกข้าวในประเทศไทยโดยเฉลี่ยมีประมาณ หกสิบห้า ล้านไร่ค่ะคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งประเทศ ในแต่ละรอบการผลิตจะมีฟางข้าวเฉลี่ยประมาณปีละ ยี่สิบห้าจุดสี่ห้า ล้านตัน และมีปริมาณตอซังข้าวที่ตกค้างอยู่ในนาข้าว สิบหกจุดเก้า ล้านตันต่อปีค่ะ โดยพื้นที่ปลูกข้าวหนึ่งไร่ก็จะมีปริมาณฟางข้าวและตอซังโดยเฉลี่ยปีละ หกร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่ยังขาดความรู้ความเข้าใจในการบริหารจัดการฟางข้าวและตอซังนะคะ ก็ทำให้เกษตรกรส่วนใหญ่เขาก็ตัดสินใจเอาฟางข้าวและตอซังเนี่ยเผาซะเลย เพื่อเตรียมพื้นที่สำหรับการปลูกพืชหมุนเวียนต่างๆ จนทำให้ฟางถูกเผาทิ้งอย่างน่าเสียดาย การเผาฟางนอกจากจะผิดกฎหมายแล้วนะคะ ยังทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพสิ่งแวดล้อม กลายเป็นมลภาวะ และก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจก ที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกค่ะ ดังนั้นกรมส่งเสริมการเกษตรก็จัดทำนโยบาย สาม อาร์ หรือว่า สาม เปลี่ยน โดยเป้าหมายคือปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โดยไม่เผา และส่งเสริมให้เกิดการใช้ประโยชน์จากเศษวัสดุทางการเกษตรนะคะ ล่าสุดมีการทดสอบเทคโนโลยีชีวภาพ จังหวัดปทุมธานี เป็นต้นแบบในการบูรณาการ โดยร่วมมือกับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ได้คิดค้นและพัฒนากลุ่มจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพในการย่อยสลายตอซังและฟางข้าว พร้อมกับคิดค้นถังบ่มเพาะหัวเชื้อกลุ่มจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพในการย่อยสลายตอซังและฟางข้าวค่ะ สำหรับจุลินทรีย์ชนิดนี้นะคะ สามารถใช้ได้ทุกพื้นที่ตามความสะดวกและทรัพยากรที่มีอยู่ในมือของเกษตรกร อย่างเช่นใช้โดรนในการฉีดพ่น ใช้ถังฉีดพ่น หรือละลายน้ำและขังน้ำไว้เพียง เจ็ด วัน จุลินทรีย์นี้ก็จะทำให้ตอซังและฟางข้าวมีความนุ่มค่ะ แล้วก็เปื่อยยุ่ย ไม่ติดล้อรถที่มาตีนาในขั้นตอนการเตรียมดิน ลักษณะของน้ำในแปลงนาที่หมักด้วยจุลินทรีย์นั้นจะมีสีฟางข้าวนะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นค่ะ โดยรวมใช้เวลาน้อยกว่าการขังน้ำ โดยไม่มีการเติมจุลินทรีย์ ซึ่งส่งผลให้เกษตรกรสามารถทำนาได้เร็วขึ้นด้วยค่ะ สำหรับตอซังข้าวและฟางข้าวจะเป็นวัสดุที่ย่อยสลายง่ายนะคะ ก็มีหลายภาคส่วนที่ร่วมกันหานวัตกรรมใหม่ๆ มาช่วยในการย่อยสลาย โดยต้องปลอดภัยทั้งตัวเกษตรกร และปลอดภัยต่อพืช ไม่มีสารตกค้างต่อสิ่งแวดล้อม โดยปกติแล้วเนี่ยนะคะ ฟางข้าวมีปริมาณธาตุอาหารหลักของพืช ก็คือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม เฉลี่ย ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งสี่ และ หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ มีปริมาณธาตุอาหารรองของพืชนะคะ ได้แก่แคลเซียม แมกนีเซียม และซัลเฟอร์ เฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เจ็ด ศูนย์จุดสองห้า และ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับค่ะ ซึ่งเมื่อย่อยสลายเป็นอินทรีย์วัตถุ ก็จะเพิ่มปริมาณธาตุอาหารในดินเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ และส่งผลให้ประหยัดต้นทุนในการซื้อปุ๋ย ก็ถือเป็นวงจรในการปรับปรุงบำรุงดินที่สำคัญ คือส่งเสริมให้เกษตรกรหันมาหยุดเผาในพื้นที่เกษตร นำมาสู่การลดโลกร้อนแบบยั่งยืนในอนาคตค่ะ